ในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปรียบเทียบเวลาบนทวีปโต้หลัวนะครับกับแดนเทพและเวลาในแต่ละภาคนะครับตั้งแต่ภาค 1 ถึงภาค 5 เลยนะครับว่าบนทวีปโต้หลัวนะครับเป็นเวลากี่ปีและบนแดนเทพเป็นเวลากี่ปีนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
You never leave when the song is over. You ride or die till the end. You're the love of my life. You're the love of my life, my life. Oh.
ก็สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานอีกแล้วนะครับวันนี้มาอยู่กับช่องถังข้าวผมจะมานำเสนอข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเวลาของแดนเทพและเวลาของทวีปโต้หลัวนะครับซึ่งมีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่ามีความแตกต่างกันเยอะมากนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เขาบอกว่า1วันบนแดนเทพนะครับเท่ากับ1ปีโลกมนุษย์หรือว่า1ปีในทวีปโต้หลัวนะครับก็ผมทำตารางเปรียบเทียบเวลามาให้แล้วนะครับเวลาอาจจะไม่เป๊ะมากนะครับผมทำมาให้มันแบบลงตัวนะครับแต่ที่จริงมันอาจจะมีเศษบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆลองเอาไปคิดแล้วมันอาจจะเกินไปนิดๆหน่อยๆนะครับบนโลกโต้หลัวนะครับ1ปีเท่ากับ1วันบนแดนเทพนะครับ6เดือนเท่ากับ12ชั่วโมงนะครับ1เดือนเท่ากับ2ชั่วโมง15วันบนโลกโต้หลัวนะครับคือ1ชั่วโมงบนแดนเทพนะครับ1วันคือ4นาทีบนแดนเทพนะครับ12ชั่วโมง2นาที6ชั่วโมง1นาทีนะครับ1ชั่วโมง10วินาทีนะครับและ6นาทีคือ1วินาทีนะครับก็คืออยู่บนแดนเทพนะครับผ่านไป1วิบนโลกโต้หลัวนะครับก็ผ่านไป6นาทีแล้วนะครับในส่วนของ1นาทีบนทวีปโต้หลัวนะครับก็คือ167มิลลิวินาทีนะครับต้องบอกก่อนว่า1วินาทีมี 1,000 มิลลิวินาทีนะครับแล้วตัวเลขตรงนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดมันประมาณ 166.6 นะครับแต่ผมใส่มา 167 นะครับถ้าเพื่อนๆเอาไปคิดเลขมันอาจจะเกินบ้างนิดหน่อยต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าผมทำมาให้แบบมันลงตัวเนาะ1วินาทีบนทวีปโต้หลัวนะครับก็คือ 2.7 มิลลิวินาทีบนแดนเทพนะครับและต่อไปนะครับอันนี้ผมจะเอาชื่อภาคตั้งแต่ภาค 1 ถึงภาค 5 นะครับรวมถึงภาคย่อยด้วยนะครับ และเวลาเทียบกันนะครับว่าบนแดนเทพ กับทวีปโต้หลัวนะครับเป็นช่วงเวลากี่ปีนับจากถังซานเกิดนะครับเริ่มจากถังซานเกิดไม่นับไม่อิงอย่างอื่นนะครับอิงจากที่ถังซานเกิดนะครับไม่ใช่อิงจากเกิดแดนเทพมังกรหรือว่าการเกิดของทวีปโต้หลัวไม่ใช่นะครับนับแค่ตั้งแต่ถังซานเกิดนะครับภาค 1นะครับทวีปโต้หลัวหรือว่า douluo dalu นะครับเนื้อเรื่องเป็นยุคอาวุธเย็นนะครับเป็นยุคที่ยังไม่ใช้อาวุธวิญญาณกันมากนะครับส่วนใหญ่จะเป็นการใช้พลังวิญญาณต่อสู้กันโดยตรงนะครับ ในทวีป douluo นะครับ0ถึง 10,000 ปีนะครับ เวลาบนแดนเทพ0ถึง27 ปีนะครับ ภาคที่2นะครับสำนักถังไร้เทียมทานนะครับ unrivaled tang sect นะครับ เป็นยุคกลางนะครับ ยุคอาวุธร้อน ยุคนี้นะครับ จะมีการใช้อาวุธวิญญาณ อาวุธลับของสำนักถังนะครับ กันมากขึ้นเนาะ แต่อาวุธลับของสำนักถังนะครับ จะเปลี่ยนรูปแบบไปนิดหน่อยนะครับ ผมไม่อยาก spoil นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองไปหาชมกันเอานะครับ เวลาในทวีป douluo นะครับ ช่วง 10,000 ถึง 20,000 ปี หรือว่าเวลาบนแดนเทพนะครับ ช่วง 27 ถึง 54 ปีนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับ เวลาของแดนเทพนะครับ บวกลบ 3 ด้วยนะครับ ก็คือเลขที่ผมเอามานะครับ ให้เอา 3 ไปลบหรือเอา 3 ไปบวกจากเลขเดิมนะครับ เพื่อนๆจะได้เลขที่แกว่งนะครับ ก็คือแกว่งประมาณ 6 ปีนะครับ ถามว่ามันแกว่งเยอะไหมก็แกว่งเยอะนะครับ เพราะว่าเวลาบนทวีป douluo มันมีส่วนต่างกับเวลาบนแดนเทพเยอะมากๆนะครับ ถ้าเอาบนแดนเทพให้เป๊ะ ในทวีป douluo นี่แกว่งเยอะมากนะครับ แกว่งเป็นพันปีเลยเนาะ ก็เลยเอาแกว่งน้อยๆบนแดนเทพดีกว่านะครับ อ่ะ เรามาต่อกันที่ soulland 2.5 นะครับ อันนี้เป็น side story นะครับ ก็คือเป็นเรื่องราวที่เกิดไปพร้อมๆกันนะครับ side story ส่วนนี้นะครับ จะเกิดในช่วงของภาค 2 นะครับ เกิดพร้อมๆกับภาค 2 แต่ยังไม่ถึงภาค 3 นะครับ ชื่อเรื่องคือตำนานแดนเทพ douluo นะครับ The Legend of the God Realm นะครับ เป็นเรื่องราวของแดนเทพ douluo นะครับ เวลาบนทวีป douluo 18,000 ปีนะครับ หรือว่าเวลาบนแดนเทพ 49 ปีนั่นเอง ภาค 3 นะครับ ตำนานราชามังกรนะครับ Legend of the Dragon King นะครับ เป็นยุคที่มีเทคโนโลยีนะครับ เริ่มมีการเอาเทคโนโลยีมาใช้แล้วนะครับ เวลาบนทวีป douluo นะครับ 20,000 ถึง 30,000 ปีนะครับ เวลาบนแดนเทพ 54 ถึง 81 ปีนะครับ soulland 3.5 ชีวประวัติวีรบุรุษสกุลถังนะครับ หรือว่า Tang Sect Hero Biography นะครับ เป็นเรื่องราวของแดนเทพ douluo และแดนเทพอื่นๆ สู้กันนะครับ เวลาบนทวีป douluo นะครับ ช่วง 20,000 ปีนะครับ ส่วนเวลาบนแดนเทพก็ช่วง 54 ปีเนาะ soulland 4 นะครับ สุดยอดการต่อสู้ Ultimate Fighting นะครับ หรือเพื่อนๆจะเรียกการต่อสู้ขั้นสุดยอดก็ได้นะครับ เนื้อเรื่องนะครับเป็นเกี่ยวกับยุคการบุกเบิกอวกาศนะครับ มนุษย์สามารถเดินทางข้ามอวกาศโดยการใช้เทคโนโลยีนะครับ หรือว่าสร้างยานอวกาศนะครับ เดินทางข้ามดวงดาวเนาะ เวลาบนทวีป douluo นะครับ 30,000 ถึง 31,000 ปีนะครับ เวลาบนแดนเทพ 81 ถึง 84 ปีนะครับ soulland 4.5 นะครับ ภารกิจปีศาจสวรรค์หรือ Czech Heavenly Mission นะครับ เป็นยุคสันตินะครับ เวลาบนทวีป douluo นะครับ ช่วง 31,000 ปีนะครับ เวลาบนแดนเทพ 84 ปีนะครับ soulland 5 นะครับ การเกิดใหม่ของถังซานหรือ Rebirth of ถังซานนะครับ เนื้อเรื่องเกี่ยวกับการย้ายทวีปของถังซานนะครับ เวลาบนทวีป douluo 31,000 ปีนะครับ เวลาบนแดนเทพ 84 ปีนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับกับข้อมูลเวลาบนแดนเทพและการเรียงไทม์ไลน์ของแต่ละภาคของ soulland นะครับ ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดเพื่อนๆสามารถพูดคุยคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ